สวัสดีกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมจะมารีวิว เจ้า รถคันนี้นะครับ สีเขียวๆเนี่ย เดี๋ยวโฟกัสให้ดูว่าเป็นรถอะไรนะครับ โพสคือ รถไปรษณีย์นี่เองนะครับ เป็นรถไปรษณีย์ของประเทศจีนนะ จีนเกาหลีหรือไต้หวันอะไรประมาณนี้ ดูจากตัวหนังสือนะครับ โอเค รถคันนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันก่อนว่า มันประมาณไหนนะฮะ นะครับตัวนี้ก็ ประมาณ 25 เซนนะครับ คันใหญ่เลยนะครับเนี่ย สูงก็ 13 เซนนะฮะ เมื่อเทียบกันกับสเกล 1:60 เล็กกว่ากันเห็นเลยนะครับ ขึ้นหลังคาให้ดู ก็เล็กกว่านะครับ ตัวนี้ประมาณ 1:24 หรือ 1:32 นี่ผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะเขาไม่เขียนสเกลมาให้ ประมาณ 1:32 นะครับ ก็ มันทำอะไรได้บ้างนะฮะ ตู้นี่เปิดได้นะครับ ตู้เปิดได้นี่มีตัวงอนะครับ เปิดออกมาได้ นี่โล่งเลย มีทองอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับ รวยเลยนะครับผม โอเค ล้อเป็นยางนะครับ นี่เป็นพลาสติกแข็งเลยนะครับ พลาสติกแข็งนะครับ หัวเป็นพลาสติกนะครับ รุ่นนี้หัวเป็นพลาสติก แข็ง เป๊กเลยนะครับ เป็นพลาสติกชนิดเดียวกับเลโก้นะครับ ตัวต่อเลโก้นะฮะ ล้อเป็นยาง แม็กสีเงินสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเขาทำถังน้ำมันนะ ฝั่งนี้จะมีถังน้ำมัน ดูไฟนะครับ ดูไฟเขานะครับ นี่ไฟเขาทำมาเหมือนจริงมากเลยนะครับ เนี่ย เหมือนไฟรถจริงเลยนะครับ สวยงาม ดู ล้อเขาล้อหน้าเขาจะหมุนจะมีเสียงด้วยนะครับ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ สวยน่าสะสมมากเลยนะครับ คันนี้ หรือว่าเอาไปให้บุตรหลานเล่น ก็ได้นะครับเสริมพัฒนาการจินตนาการให้เด็กๆนะครับ โอเค สำหรับรถคันนี้ก็ขอรีวิวประมาณนี้นะครับนะ เป็น รถที่สวยอีกคันหนึ่งนะผมว่า โอเค ถ้าใคร ชื่นชอบก็ ติดตามได้นะครับที่ สอบถามได้ที่ใต้ลิงก์นี้นะครับ เอามาจากไหนก็ว่ากันไปนะครับ ใต้ลิงก์จะมี Facebook นะครับใต้วิดีโอเนี่ยจะมีลิงก์ของ Facebook เข้าไปนะครับก็คลิกเข้ามาเลยนะครับมาคุยกันได้นะครับ คนที่ชอบเหมือนกันก็คุยกันคอเดียวกันนะครับผมไม่ว่ากันนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ ก็ ฝากกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับก็ จะได้ติดตามกัน ในคลิปต่อๆไปนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ